สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับวันนี้ผมมีนะครับตัว6ล้อนะครับคันเก่านะครับคันเก่าแต่ก็ มาปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับตกแต่งเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับยังอยู่นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลดราคานะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับวัฒนชัยเจริญบ้านด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมพามาชมตัว6ล้อนะครับเป็น NPR นะครับ115แรงม้านะครับ เครื่อง115แรงม้าเป็นฝาดำนะครับตัวนี้นะครับ ตัวก็เป็นรถที่เขาก็หาใช้กันอยู่นะครับเป็น115นะครับที่แรงกำลังเหมาะพอดีนะครับที่จะเข้านะครับไล่อ้อยไล่มันนะครับท่านใดหาใช้คันนี้นะครับจดทะเบียนปี2534นะครับ เล่มพร้อมนะครับมีภาษีขาดเดือน2เดือนนะครับเราไปต่อจดใหม่นะครับเราไม่ได้จดใหม่นะครับไปต่อภาษีนะครับ ใช้ไปประกอบการนะครับแล้วก็เป็นชื่อของเรานะครับไปต่อภาษีไม่เท่าไหร่นะครับค่าต่อภาษีนะครับรถสภาพนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับ ผ่านแน่นอนนะครับเกียร์ไม่หลุดไม่หลวมนะครับยางดีทั้ง6เส้นนะครับ คันนี้นะครับ ผมก็ พามาชมนะครับสภาพปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ทำสีไปเรื่อยนะครับเก็บตรงนั้นตรงนี้ให้ดูสวยงามนะครับรถราคาไม่แรงก็จะไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนทุกอย่างนะครับคันนี้นะครับขอเปิดราคาอยู่ที่ 229,000 นะครับแต่ก่อนนะครับผมเปิดอยู่ที่ 239,000 นะครับตอนนี้ก็ นะครับปรับราคาลงมานะครับเหลือ 239,000 229,000 นะครับโทษทีนะครับก็จะเข้าหน้าอ้อยหน้ามันนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้แพงนะครับใช้กัน 4-5 ปีค่อยขายนะครับก็ไม่ขาดทุนเกิน 50,000 นะครับเพราะว่านะครับราคารถบรรทุกนะครับทุกวันนี้ถือว่าถูกนะครับท่านใดซื้อในช่วงนี้นะครับที่คนบางคนนะครับเขาก็หันไปใช้รถไถรถอะไรนะครับมันเลยทำให้6ล้อราคาถูกลงนะครับแต่ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านใดที่มีไร่ค่อนข้างเยอะนะครับเอาไปใช้งานนะครับคุ้มนะครับเท่ากับซื้อรถกระบะ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาชมนะครับสภาพรถปัจจุบันนะครับรถพวกนี้ก็จะมีหูขึ้นสนิมบ้างนะครับแต่ยังใช้งานได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะมีนะครับ มาดูนะครับแชสซีนะครับก็เสริมแข็งนะครับ115ต้องเสริมแข็งนะครับเสริมมาแล้วนะครับหูตัวนี้ที่เคยมีสนิมนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับแหนบ2ชั้นนะครับพร้อมบรรทุกยางดอกลึกๆนะครับปี19ทั้ง6เส้นเลยนะครับ แล้วก็ตำหนิของ115นะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับจะมีรูตรงนี้นะครับ แต่ยังแข็งนะครับแข็งแรงบรรทุกได้แน่นอนนะครับอยู่ราวๆนะครับก็มี 10-11 ตันขึ้นไปนะครับได้สบายนะครับบ้านผมก็ใช้กันอยู่ประมาณนี้แหละครับบรรทุกนะครับแล้วก็มีนะครับเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับให้มีไฟถอยไล่ระบบไฟเรียบร้อยนะครับมีไฟถอยด้วยไฟเลี้ยวด้วยแต่ก่อนไม่มีไฟถอยนะครับตอนนี้ผมปรับปรุงแล้วนะครับ มาดูนะครับ ในพื้นกระบะนะครับเป็นพื้นชิคเก้นเพจนะครับเป็นแผ่นเหล็กนะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทานนะครับใช้ยาวๆนะครับ5 ปี 10 ปีได้สบายนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับตำหนิก็จะมีพวกนี้แหละครับหูขึ้นสนิมบ้างมีรูบ้างเล็กๆน้อยๆนี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับ นี่นะครับแต่ก็ยังใช้งานได้นะครับยังดีอยู่นะครับอาจจะมีคอกนะครับที่สภาพอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับเราก็ไปหาถ้าจะเอาสวยงามเราก็ไปหาไม้ นะครับ สวยๆมาใส่หน่อยนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นเหล็กเลยก็ยังดีนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเฟืองนะครับเป็นเฟืองเดิมอยู่นะครับแต่เข้าไล่ได้นะครับรถคันนี้ก็ อดีตก็บรรทุกอ้อยอยู่แล้วนะครับบรรทุกอ้อยบรรทุกมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเพิ่มเติมก็คือไฟข้างนะครับแต่ก่อนนะครับก็ไม่มีนะครับผมก็ใส่ให้นะครับเพราะว่า เอาจริงๆนะครับไฟข้างเป็นส่วนสำคัญนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับถ้าไม่มีอันตรายนะครับมันจะมืดไปเลยนะครับ ทำให้เรียบร้อยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ยกหัวได้นะครับ แล้วก็ภายในก็จะประมาณนี้นะครับมีเครื่องเสียงผมติดให้เพิ่มนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะสวยๆนะครับคอนโซลก็มันซิดซี่นะครับก็จับพ่นเลยนะครับก็เก็บงานรายละเอียดให้พอดูได้นะครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่แล้วก็มีแต่ก่อนก็เคยมีผุตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะเอานี่ผมให้เขาปะนะครับปะให้แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับให้ดูรอบรถนะครับหัวนะครับหมวกสวยงามนะครับขาดแต่ไฟด้านบนนะครับเอาไปตกแต่งประดับยนต์เอานิดหน่อยนะครับ ราคารถให้แล้วนะครับหารถใช้งานนะครับระบบไฟหน้าทุกอย่างไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนห้องเครื่องนะครับไม่รู้ว่าผมจะเปิดเองได้ไหมนะครับ ลองดูนะครับเผื่อเปิดได้ นะครับ นะครับขอ นะครับ นิดนึงนะครับ อาจจะตัดต่อตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าผมยกคนเดียวนะครับ นี่ครับ เรามาดูนะครับเหนื่อยนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวช่วยยกเหมือนกับตัวฮีโน่นะครับเราต้องยกแต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปนะครับวันนี้ผมถือกล้องยกมือเดียวนะครับ เราก็จะมีเคยปะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี พื้นทะลุนิดนึงนะครับ แล้วก็คานตรงนั้นนิดหน่อยนะครับตัวนี้ไม่มี power นะครับเป็นเครื่องนะครับ115นะครับที่ยังใช้งานกันอยู่นะครับ รถไม่ซึมไม่รั่วนะครับเป็นคราบน้ำมันเก่าๆนะครับ นี่ครับ มาดูแชสซีนะครับ แชสซีหน้านะครับไม่มีผุนะครับยังสวยงามนะครับระบบเบรกปกตินะครับระบบไฟปกตินะครับ ทีนี้ เรามาดูฝั่งคนขับบ้างนะครับฝั่งนี้นะครับ มาดูนะครับครับเลขชัสซีเห็นชัดเจนนะครับ คมๆชัดๆชัสซีไม่มีผุนะครับตรงนี้ไม่ผุไม่มีสนิมไม่ผุนะครับยังดีอยู่ปั๊มดีนะครับตัวนี้ปั๊มดีแท็กดีเลยนะครับปั๊มดีนะครับไม่ใช่แท็กดีนะครับอันแท็กต้องเป็นรถ นะครับเกี่ยวข้าวนะครับรถ แบ็คโฮนะครับนี่นะครับ ทีนี้นะครับเรามาสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ มาดูกำลังอัดหน่อยนึงนะครับ ดูกำลังอัดหน่อยนึง นะครับกำลังอัดนะครับเครื่องแน่นนะครับเครื่องดีไม่หลวมนะครับ เครื่องแน่นๆเลยคันนี้นะครับ ปั๊มดีนะครับลองอัตราเร่งนิดนึงนะครับ ครับรอบมาเร็วนะครับรอบมาดีเลยนะครับปั๊ม ยังดีสตาร์ทติดไม่ยากครับคันนี้ ก็จะมีแต่ลมนะครับแต่นะครับ นี่ครับเป็นแต่ลมที่เป็นใช้มอเตอร์นะครับไม่ได้มาจากปั๊มลมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับ 229,000 บาทนะครับ 229,000 บาทต่อรองได้นะครับก็มีแถมนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับน้ำมันเกียร์และเฟืองท้ายให้นะครับตัวนี้เปลี่ยนให้นะครับเอาไปพร้อมใช้งานนะครับเพราะว่าบางทีรถเราซื้อมาลูกค้าก็ส่วนมากไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนเองนะครับแล้วก็ นะครับคันนี้ไม่ได้จัดส่งนะครับให้ลูกค้ามาดูเอานะครับรับสภาพได้นะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับเอาไปโอนต่างจังหวัดได้เลยนะครับมีเอกสารครบหมดนะครับ ครบหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปนะครับตอนที่เอาหัวลงนะครับแล้วก็ขับใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายนะครับ ขออนุญาตหัวลงแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จะกลัวมืดนิดหนึ่งนะครับมันจะค่ำแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขับกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรา จะลองขับนะครับ เดี๋ยวเราลองขับนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาลองขับ ว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้จะตีโค้งพ้นไหมนะครับ ขับคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ6 ล้อตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับแต่ว่านะครับ พวงมาลัยนะครับก็ไม่ได้หนักนะครับเมื่อรถออกตัวได้แล้วนะครับเบานิดเดียวเอง นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองขับนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองขับนะครับ ขับคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับวันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับคันนี้โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์นะครับ098นะครับ274นะครับ4279นะครับที่เบอร์098นะครับ274 4279นะครับ ID Line นะครับ094นะครับ475 4441นะครับ แล้วก็ท่านใดอยากดูรถตัวจริงนะครับมาได้นะครับที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองขับนะครับ ก็เกจวัดอุณหภูมินะครับอยู่ด้านข้างนะครับ เกจน้ำมันจะอยู่นี่นะครับส่วนความเร็วนะครับเข็มไมล์มันเสียไปแล้วนะครับไม่ขึ้นนะครับเอาไปไล่เอานะครับแล้วส่วนมากก็ไม่มีคนทำความเร็วเกิน80อยู่แล้วนะครับรถพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวเราพาลองขับนะครับ ยาวๆนะครับ ขับดีนะครับคันนี้พวงมาลัยก็ไม่ถือว่าหนักนะครับ ไม่หนักนะครับพวงมาลัยไม่หนักนะครับส่วนระบบแอร์ไม่มีนะครับเขาไม่ได้ติดตั้งมากับรถนะครับ อันนี้เราต้องไปไล่ติดตั้งเอานะครับถ้าเราเอาไปไว้วิ่งทางไกลนะครับ รถพุ่งดีนะครับขับดีนะครับอัตราเร่งดีมากนะครับ ส่วนระบบไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกไฟถอยใช้งานได้ปกตินะครับปกติเลย นะครับที่เหลืองๆนะครับเกิดจากฟิล์มด้านหน้านะครับ ฟิล์มรถคันนี้จะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ นี่ครับระบบช่วงล่างโอเคนะครับโช้คดีนะครับ โช้คดีรถนะครับศูนย์ดีมากนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับ รถขี่สบายเลยนะครับขี่ไม่เหนื่อยนะครับคันนี้ ได้หารถบรรทุกใช้งานนะครับก็ 229,000 บาทนะครับต่อรองกันมาได้นิดหน่อยนะครับ พอเหลือกำไรผมก็จะขายเลยนะครับ หารถบรรทุกอ้อยบรรทุกมันนะครับมีนะครับ มีไร่อ้อยไร่มันค่อนข้างเยอะนะครับก็เอาไปใช้นะครับคุ้มนะครับ จ้างเขาก็ถือว่าแพงนะครับส่วนที่เหลือมันก็เหลือน้อยนะครับแล้วก็รถก็จะเป็นของเรานะครับ ไปตลอดนะครับเราก็ ใช้งานมันได้ทุกอย่างรับจ้างได้ด้วยนะครับใช้งานของตัวเองนะครับสบายนะครับสะดวกสบาย นะครับ ไม่ว่าจะขนมันขนอ้อยนะครับ มันใช้ได้ทุกเกือบทุกหน้านะครับช่วงจะปลูกมันก็ได้ลำเลียงลำมันนะครับ นี่ครับบรรทุกข้าวบรรทุกอะไรก็ใช้ได้นะครับ ราคาไม่แพงเลย ถ้าซื้อรถกระบะนะครับ บรรทุกอ้อยทุกมันได้น้อยนะครับ ถ้าเราไปใช้งานให้ถูกต้องนะครับ จะดีมาก นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาลองขับประมาณนี้นะครับ นี่ครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 098 นะครับ 2744279 นะครับ ที่เบอร์ 098 นะครับ 2744279 นะครับ ID ไลน์ผมนะครับ 094 นะครับ 475 4441 นะครับ อยากมาดูรถตัวจริงนะครับ ก็มานะครับที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัว 600 NPR 115 คันนี้นะครับ ขอบคุณครับ